สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่นางจากห้างทองวิริยะ สองพันสอง Channel นะคะ ใครๆที่เข้ามาแล้วเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้แม่ด้วยนะคะ
เจ๊คะพอดีแหวนหนูเบี้ยวนะคะหนูอยากเปลี่ยนแหวนต้องเสียตังค์เท่าไหร่คะ
อ๋อแหวนเบี้ยวนะคะ ค่าเปลี่ยนหกร้อยห้าสิบบาทจ้า
หนูถือตังค์มาไม่พออะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแม่จะแนะนำนะคะ วิธีทำแหวนที่เบี้ยวแล้วให้กลมได้ด้วยตัวเองนะคะ ง่ายๆตามแม่มาค่ะ เดี๋ยวแม่จะแนะนำวิธีนะคะ อุปกรณ์นะคะ ถ้าเรามีปากกากลมๆแบบนี้นะคะ หรือปลายร่มแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ กลมๆนะคะ ขอให้เป็นลักษณะกลมๆ แล้วเราก็เอาแหวนนะคะ เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดันลงมานะคะแหวนเราเราก็จะได้แหวนกลมเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ มาชมกันนะคะ แหวนเราก็จะไม่เบี้ยวนะคะ ก็จะกลมเหมือนเดิมค่ะ
ก็จะกลมแบบนี้เลย
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน กดติดตามช่อง YouTube ห้างทองวิริยะ สองพันสอง Channel ของแม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แม่และทีมงานนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ